ปล่อยใจให้ลอย
เสร็จจากภารกิจประจำวันน้องหญิงพาเรารีวิวโครงการนะคะ หน้าทางเข้าโครงการเป็นป้อมยาม เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกช่วยเพิ่มความปลอดภัย ตึกด้านหน้าโครงการเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ เหมาะสำหรับการทำธุรกิจหลายประเภท รองรับการทำธุรกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร ร้านเสริมสวย บริษัทบัญชี หรือร้านคาเฟ่ มีศักยภาพในการลงทุน การเติบโตของพื้นที่ ทั้งด้านเศรษฐกิจและชุมชน มูลค่าเพิ่มของอสังหาริมทรัพย์ได้ผลตอบแทนที่ดี เนื่องจากมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นตามการพัฒนา ขนาดพื้นที่แต่ละยูนิตมีความกว้างขวาง ประกอบด้วยหลายชั้น สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของธุรกิจ วัสดุก่อสร้างคุณภาพสูง ใช้วัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพทนทานและดีไซน์สวยงาม การออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยที่หลากหลาย รองรับการทำธุรกิจที่หลากหลาย น้องหญิงจะพาเดินเข้ามาภายในโครงการอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทาวน์โฮม ออกแบบมาอย่างลงตัวสำหรับการพักอาศัย สามารถเปิดร้านค้าหน้าบ้านได้ ตอนนี้นะคะมีบ้านพร้อมขายอยู่ 4 หลัง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการทำธุรกิจ ส่วนการออกแบบภายใน เราจะเน้นให้มีความโล่งโปร่ง เน้นการใช้แสงธรรมชาติ ประหยัดพลังงาน วัสดุตกแต่งภายในเราใช้วัสดุตกแต่งคุณภาพดี เช่นกระเบื้องเซรามิก ห้องนอนและห้องน้ำมีหลายห้อง รองรับการพักอาศัยของครอบครัวขนาดใหญ่
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ท